ครับสวัสดีครับ นี่จะเป็นสื่อวิดีโอแนะนำการ เข้าใช้งาน Google Classroom นะครับ เมื่อนักศึกษานะครับเข้าอีเมลนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่จุด เก้า จุดนะครับ เราเลื่อนลงมาก็จะเจอ Classroom นะครับ Google Classroom เข้าไปที่ Google Classroom หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะ ได้รหัสชั้นเรียนจากท่านอาจารย์นะครับซึ่งรายวิชา อี ดี สี่หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะครับ วิพากษ์เชิงเปรียบเทียบกันการศึกษาไทยและสังคมโลกและภูมิภาคนะครับ ก็จะมีรหัสชั้นเรียน เราก็สามารถนำรหัสชั้นเรียนครับ มาที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วเลือกเข้าร่วมชั้นเรียนครับ เสร็จแล้วก็วาง แล้วก็เลือกเข้าร่วมครับ อ่าก็จะเป็นการเข้าร่วมชั้นเรียน เรียบร้อยนะครับ ในการเข้าร่วมชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วจะมีอยู่สามเมนูข้างบนนะครับมีหน้า stream นะครับก็คือเป็นหน้าที่ อาจารย์นะครับได้ อัปโหลดข้อมูลต่างๆนะครับของงาน ของเนื้อหานะครับส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของ งานของชั้นเรียนนะครับว่ามีงานอะไรบ้างนะครับเมนูที่สามก็เป็นผู้คนนะครับก็คือเพื่อนร่วมชั้นเรียน เรามีใครบ้างนะครับ หลักๆเรามาดูที่งานของชั้นเรียนนะครับซึ่ง ท่านอาจารย์นะครับก็ อาจารย์ก็ได้ สร้างเนื้อหานะครับมันจะเป็นในส่วนของการแนะนำตนเองนะครับ นักศึกษาก็จะมี งานแนะนำคือไปแนะนำตนเองนะครับโดยใช้ Google Slide แล้วก็มีการแนะนำตัวเองโดยรูปแบบของวิดีโอนะครับ นักศึกษาก็มาเลือกแล้วก็ สามารถที่จะเข้าไป ใช้งานนะครับ ส่งงานตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำตนเองนะครับ Google Slide ซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้แนะนำตนเองนะครับนักศึกษาแต่ละคนก็เข้าไปนะครับ แนะนำตนเองใน Google Slide นี้ได้นะครับ ต่อมานะครับในหัวข้อ ที่สองนะครับ การอัปโหลดวิดีโอนี้จะให้นักศึกษานะครับอัปโหลดวิดีโอนะครับ แนะนำตนเอง ก็จะมี การอัปโหลดข้อมูล เป็นไฟล์วิดีโอนักศึกษาก็ สามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลแนะนำตัวเองได้นะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดรายวิชานะครับก็จะมี ในส่วนของท่านอาจารย์นะครับได้แนะนำตัวเองมีหนังสือ มีข้อตกลงนะครับนักศึกษาก็สามารถเข้าไปอ่านในส่วนของข้อตกลง ข้อสิริวัตรนะครับ ต่อมาก็อาจอาจเป็นในส่วนของเอกสารนะครับที่ ท่านอาจารย์นะครับได้กำหนด การเรียนรู้ร่วมกันนะครับของนักศึกษาอาจารย์ในการนำเสนอ นะครับในแต่ละหัวข้อวันที่เท่าไหร่ ข้อต่อมาก็จะเป็นการทดสอบความรู้ก่อนเรียนนะครับนักศึกษาก็เข้าไปทดสอบความรู้ก่อนเรียนนะครับว่ามีความรู้พื้นฐานนะครับ มากน้อยแค่ไหนเพื่ออาจารย์จะได้รู้ว่า นักศึกษามีความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของ บทที่หนึ่งการจัดการศึกษาไทยนะครับซึ่งตรงนี้ ท่านอาจารย์ก็จะมีข้อมูลนะครับ นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปศึกษา ในส่วนของที่เป็น อีบุ๊กนะครับ แล้วก็ การส่งงานนะครับนักศึกษาก็เข้าไปส่งในส่วนของรายงานน่าจะเป็นรายงานเกี่ยวกับการนำเสนอนะครับ แล้วก็รายงานศึกษาค้นคว้า นักศึกษาก็เข้าไปดูงานนะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปเลือกในส่วนของ การส่งงานนะครับการเลือกส่งงาน เลือกไฟล์แล้วก็ส่งงานเข้ามา ซึ่งตรงนี้ การส่งงานนะครับท่านอาจารย์ก็สามารถที่จะเห็นงานได้นะครับ บทที่สี่ก็เป็นการรายงานผลนะครับบทที่ห้ากรณีศึกษาแล้วก็ ฉันก็มีการ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการเรียนการสอนก็จะมีการทดสอบหลังการเรียนรู้แล้วก็แบบประเมินความพึงพอใจนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ Google Classroom ร่วมใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา